ย้อนหลังกลับไปนะครับ สมัยที่มีวิชาโหราศาสตร์กำเนิดขึ้นมาเนี่ย นะครับมันเป็นสมัยโบราณเลยยังไม่ได้มี โลกออนไลน์หรือว่าความทันสมัยอย่างปัจจุบันตรงนี้ แต่ในทางการสื่อสารหรือว่าโลกออนไลน์ก็จัดหมวดหมู่ทางโหราศาสตร์ นะครับไว้เกี่ยวข้องกับดาว สองสาม ดวงด้วยกันที่เวลามันมาสัมพันธ์กันแล้วมันก็จะอ่านอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกออนไลน์นะครับได้อย่างดี ก็ถือเป็นการสื่อสารรูปแบบใหม่ นะครับที่วิชามีมีกำเนิดขึ้นมาเนี่ยมันก็มีเรื่องของการสื่อสารอยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเป็นที่มาของนะครับสี่ลัคนาราศีตรงนี้ที่ผมดูแล้วในช่วงจังหวะนี้นะครับนี่ก็คือเข้ามาเกือบเกือบกลางๆเดือนพฤศจิกายนแล้ว สี่ลัคนาราศีตรงนี้น่าจะได้รับอานิสงส์ที่ดีนะครับจากโลกออนไลน์การสื่อสาร ขยายความให้ฟังก็คือใครที่นะครับจะทำธุรกิจ หรือการงานใดๆที่ต้องไปอ้างอิงกับโลกออนไลน์ นะครับแล้วให้เกิดเป็นความสำเร็จเป็นอินคัมเป็นกำไรกำไรเข้ามานะครับถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากทีเดียว นะนั่งดูโดยละเอียดแล้วล่ะสรุปออกมาเป็นสี่ลัคนาราศีตรงนี้ ลัคนาราศีที่หนึ่งเออคุณว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างลองพิมพ์กันมาดูนะ ลัคนาราศีที่หนึ่งคือลัคนาราศีสิงห์ ถึงแม้ว่าดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาราศีของคุณอยู่จะทำให้คุณเหนื่อยจิตเหนื่อยใจบ้างหงุดหงิดบ้างแต่ถ้าเป็นในเรื่องของงานแล้วเกี่ยวกับเรื่องของโลกออนไลน์แล้วนั้น มีโอกาสจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณได้ไม่ยากเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการ ไลฟ์สดโปรโมทสินค้าหรือค้าขายอะไรที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์ต่างๆล้วนแล้วแต่ เอื้อให้คุณได้รับความสำเร็จดี ทั้งสิ้น นะเด่นๆเลยคือชาวลัคนาราศีสิงห์เลยในขณะที่ดาวพฤหัสเองก็ไปโคจรสัมพันธ์กับดาวมฤตยูในเรือนการงาน นะครับจะทำอะไรในช่วงนี้คิดอะไรออกมีคอนเทนต์อะไรดีๆหรือสินค้าอะไรดีๆจะนำเสนอเนี่ยคุณอย่าปล่อยโอกาสตรงนี้ให้หลุดลอยไป นะคุณเชื่อซินแสหมิงเถอะถ้าคุณเริ่มต้นในช่วงจังหวะที่ดาวมันโคจรดี ยังไงมันก็ดีกว่าช่วงจังหวะที่ดาวมันโคจรในทางลบอย่างแน่นอนนะที่ตอนนี้ดาวมันโคจรในทางที่ดีอยู่นะครับ ลัคนาราศีที่สองนะครับที่จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับงานด้านออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายสินค้าหรือว่าการแสดงเอ่อเขาเรียกตัวตนของคุณ ทางโลกออนไลน์นั่นก็คือชาวลัคนาราศีอะไรรู้ไหม ชาว ลัคนาราศี ลัคนาราศีกรกฎ นะครับเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานออนไลน์ต่างๆ ช่วงจังหวะตรงนี้นะครับตามที่ซินแสหมิงได้บอกเลยนะพยายามศึกษานะครับหา อะไรที่มันเป็นการที่มันทำให้เราประเทืองปัญญาหรือว่าลูกเล่นต่างๆเรื่องของออนไลน์รับรองธุรกิจการค้าของคุณที่ทำอยู่แล้วหรือกำลังกระทำหรือว่าทำไปแล้วบางส่วน มีโอกาสก้าวหน้าขึ้นได้อย่างดีตามอิทธิพลของดวงดาวตรงนี้ ลัคนาราศีต่อไปนะครับที่โดดเด่นมากในเรื่องของการค้าขายและการทำธุรกิจออนไลน์นั่นก็คือชาวลัคนาราศี กุม นะในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูไปอยู่ในเรือนพันธุพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์แล้วก็เล็งไปยังเรือนการงาน ลัคนาราศีกุมช่วงนี้เหมาะมากๆถ้าเกิดคุณจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายออนไลน์หรือว่าการแสดงตัวตนการโปรโมทสินค้าอะไรก็แล้วแต่จะไลฟ์สดหรือว่าจะขายของอะไรก็แล้วแต่ นำความสำเร็จมาให้ได้ดีอย่างยิ่งนะครับ ในช่วงจังหวะที่ดาวมันอุ้มสมดาวมันส่งผลดีตรงนี้นะ และอีกหนึ่งลัคนาราศีที่มีความโดดเด่นมากไม่แพ้กันนั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนู ถ้าคุณจะทำอะไรใดๆเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ในช่วงจังหวะตรงนี้มีความสำเร็จมากนะครับจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณเองนั้นเป็นที่ นะครับถูกตาต้องใจสินค้าของคุณเป็นสินค้าที่จะได้รับการ ยอมรับของตลาดหรือว่าถ้าเกิดเป็นตัวตนของตัวเองก็จะทำให้คุณได้รับ การสนับสนุนที่ดีจริงๆมันมีอีกหนึ่งลัคนาผมเมื่อกี้บอกว่าสี่ลัคนาจริงๆไม่ใช่ฮะห้าลัคนาราศีอีกหนึ่งลัคนาราศีก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะทำอะไรในช่วงนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์ธุรกิจออนไลน์ค้าขายออนไลน์หรือการที่เป็นการแสดงตัวตนของตัวเองให้มีความโดดเด่นขึ้นในเรื่องของออนไลน์ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของโลกออนไลน์ ลัคนาราศีพฤษภเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่มีความโดดเด่นมากๆไม่แพ้สี่ลัคนาราศีที่ผมได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้เลยในช่วงจังหวะที่ดาวสัมพันธ์ในทางที่ดีดาวมันอุ้มสมในลักษณะนี้อย่าปล่อยโอกาสที่ดีให้หลุดลอยไปนะครับ ซินแสหมิง Talk ก็มาอธิบายให้ฟังนะครับผมจะ talk ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสตร์ต่างๆที่ผม ถนัด นะครับไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ของดวงดาวศาสตร์แห่งโงเ่เฮงฮวงจุ้ยนะครับนี่ผมก็เพิ่งกลับจากดูฮวงจุ้ยที่ต่างจังหวัดมาแล้วก็งานเกี่ยวเรื่องของการบรรยายพอมีโอกาสว่างปั๊บผมก็จะหามุมดีๆมาอธิบายนะครับสิ่งต่างๆเพื่อให้ทุกท่านได้ฟังกันได้นำไปใช้ไปเป็นพิมพ์เขียวเป็นไกด์ไลน์เป็นแผนที่ชีวิตได้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ